เออสวัสดีครับพบกับพี่บู Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาเล่นใน เอ่อ Marvel Future Fight นะครับ ก็ ก็สนุกดีนะครับเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะครับแต่ผมจะแปลเสียงให้กันครับ หลังจากการต่อสู้แค่ว่าโลกคงถูกทำลาย และนี่คือข้อความของนิกฟิลลี่ผู้อำนวยการจอห์นที่ส่งฉันมาที่นี่ในวิทยาลัยสุดท้ายจะมาเถอะ นี่ใครอะจอห์นซีน่า โลกตัวเองอันตรายจากกลุ่มคนที่ไม่เปิดเผยตัวตน พวกเราพลาดแล้วฉันกำลังจะตาย ตายหาสิควายโง่ พวกจะถึงกันละเอาสารที่ฉันหาให้สาเอ้ยฉันหาสาเหตุนั้นไม่ได้เรื่องของมึง ฉันทำไม่สำเร็จแต่ฉันเชื่อใจเชื่อใจในตัวพวกคุณ กูไม่รู้จักมึงอะ <laughs> นี่มันการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเปล่ากูเพิ่งสู้ครั้งแรกแต่คอต้าจะส่งผู้คนไปก่อนที่โลกจะอวสานก็จะจบไปก็ดี บริการรับไหนแทนฉันเรื่องของมึงจากคอสตาจะพูดให้จบสิควาย โอ้ย ก็ได้ปฏิบัติการใครครับ นี่ อะไรเนี่ย หมวกฝึกหัด ไอรอนแมนเหรอสู้กับเจ้าหน้าที่โรมานอฟแล้วก็ไอรอนแมนนะ อันนี้มันเป็นของมาเวลนะครับก็มาเวลของเนี่ยมาเวลก็เจ๋งดีนะ อือ I love you เร็วเซ่ นี่วิธีการเล่นนะ โอ้ย จำลองครับจำลอง อ๋อเราเป็นตัวพวกนี้เหรอ เฮ้ยเจ๋งเจ้าหน้าที่โรมานอฟ โอ้โห ตอนแรกก็ง่ายๆนะเหมือน League of อ่าอ่าตายแล้วเหรอเหมือน League of Legends นะ เออใช่ปะไม่ใช่ League of Legends ดิ League of Stick อืมอืมอืม ถีบครั้งเดียวตาย กาก อุ้ยเอาไอรอนแมน อืมอืมเตะครั้งเดียว อะไรอะ กัปตัน กัปตันกระทะเหรอ มีกระทะด้วยกัปตันกระทะมาแล้วยิงกัปตันกระทะ อือกัปตันกระทะโอ้โอ้กัปตันกระทะขอโทษนะกัปตันกระทะ อืม ไอ้ไอ้หลบ โอ้ย อืมกับไอรอนแมนเอาเลย กัปตันกระทะ อ่ะอ่ะ แล้วกัปตันกระทะแกตายแล้ว กัปตันกระทะตายแล้ว กัปตันกระทะ ขายไข่เจียว มี มีโล่มันเป็นกระทะ เราก็ไม่รู้ช่างมัน มีแต่ภาพนี้เหรอเนี่ยเวลาตัดต่อเนี่ยเออ อันนี้แหละ อะไรเอ่ย จำยากนะเฮ้ย ตัวอะไร โจนอ๋อกัปตันเมื่อกี้ คนขายกระทะตั้งฉายาให้เลย โอเคคนขายกระทะครับ ก็ลากใส่เข้าทีมมาไล่เลนเจอร์เลยอะ โอเคคนละใส่ชื่อของคุณ ได้ครับพี่ภูชแนลแน่นอน พี่ภูชแนล การใช้ค่ายืนยัน โอ้ได้เลยค่าเขียนชื่อ ภารกิจ แล้วแต่ภารกิจอ่ามา เฮ้ยสู้กับใครจอห์นซีน่าไม่ใช่ จุดจบของโลกเหรอปัญหาใหญ่ตอนนี้คือเรามีข้อมูลไม่เพียงพอไปหามาดิควาย อย่างแรกเราต้องเพิ่มคิดทีละขั้นตอนใครที่เป็นตัวการใหญ่ที่สุดของเรื่องนี้ผมนั่นแหละที่เล่นเกมนี้ ไฮดรา อะไรเหรอ ฉันสงสัยว่าต้องมีใครสักคนอยู่เบื้องหลัง เบื้องหลังเหรออืมจากหลังใช่ไปหาดิอยู่อยู่หลังชิวอะไม่ใช่ต่อให้เป็นใครได้ก็คงไม่อยากให้โลกสลาย เออมันคนอยู่คนนึงที่ไม่เคยสนใจกับเหตุผลที่เกิดขึ้น อัลทรอน อ๋อนึกว่าจอห์นซีน่าไม่ใช่มันเถอะเจ้าชายกัปตัน เอาอิน ฉันอยากจะกัดเธอเป็นชิ้นๆจังหา ก็แค่พูดคนเดียว เอาช่างมันเถอะจีบจีบกันไปไปซะ โอ้มีท่านี่อ๋อนี่มัน Guardian of the Galaxy นี่หว่ามีด้วยโถย เฮ้ยเท่ มี Guardian ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวสักวันเราต้องได้ใช้เขาแน่ ใครอะจอห์นซีน่าเหรอเรามันเจ้าหน้าที่ใช่ไหม เจ้าหน้าที่เตะครั้งเดียวก็คงตายนั่นไง ไม่ไปไม่ใช่วันพันโอ้โห ไม่ใช่วันพันแมนละ เป็นเอ่อ คิก คิกคิกเกิลคิกเกิล เตะครั้งเดียวตาย วันเกิลวันคิกแมนเอ๊ะวันคิกเกิลวันคิกเกิล อ้าวอะไรเนี่ย อ้าว เอ้ย เออ ยิงมันใส่ตูดเออรอรอรอ อ่ะอะไรขนาดนี้เนี่ย มาละอยู่ละ จอห์นซีน่าเร็ว นี่ไอรอนแมนตัวโตอ้าว เฮ้ยเท่อะ ให้บินได้ด้วย โอเค <laughs> แค่หลบได้ด้วยอ่ะ เท่อะ โอ้โอ้โดนละโดนละ จะเอาเหรออืมจะเอาเหรอ อ่า เอาคอนเรียนแบบ ชี้จู่โจมระยะไกล ขอโทษครับพี่ผมว่าผิดทางพี่ไปละ ไม่มาเสียหน้าฮีโร่ อ้าว คุณทำอะไรเนี่ย โอ้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ต้องเป็นแบบคนขายไข่เจียว มีกระทะไว้ทำอย่างนี้แหละขายไข่เจียวมีกระทะไว้ทำขายไข่เจียว มีกระทะไว้ขายไข่เจียว มีกระทะไว้ขายไข่เจียว อืมอัดอัดอย่างเดียวนี่เจ้าหน้าที่ เออมันได้อย่างนี้ คนขายไข่เจียวก็เก่งนะ เออ ภารกิจสำเร็จ นี่นี่ level up หืมหืม อะไรโอเค สุดยอดเลยเกมนี้ชอบ อ๋อนี่ก็อยู่ใน Guardian เหมือนกัน Guardian of the Galaxy I am Groot ปลดล็อกผลงานยืนยันช่างมันเถอะแล้วก็ต่อสู้ใหม่ ลบสี่ไฟฟ้าเขาบอกว่ามันเยอะเกินไปพวกมันมาจากไหนนักหนาเนี่ย โอเคครับผมเข้าใจแล้วที่คุณพูดกันผมอยากเล่นเกมแล้วก็แคสเกมครับโอเคไปกันเถอะ <laughs> เดี๋ยวยิ้มด้วย มันต้องมีตัวอะไรที่แบบโหดๆหน่อย เดี๋ยวมันเหมือนนั่นเลยอะแบบโคตรเจ๋งอะแบบ ยิ้มแบบ <laughs> ได้ใช่ไหมแบบ บริเวณสตาร์ทาวเวอร์แมนฮัตตันหาแล้วไม่รู้เอามันเป็นมุมอย่างเงี้ย มุมอย่างงี้ไม่ชอบอะ ต่อยตูดมันเจ้าหน้าที่ นี่ นี่ เป็น one kick go one kick go รู้จักไหม วันคิกโกที่เสือกันหน่อย วันคิก ที่ชู one kick shot one kick go โอ้ยไข่กระทะสู้ดิ เอ้ย นี่ไข่กระทะ กระทะก็เก่งนะโว้ย อะอะ เอ้ยไม่ขายกระทะที่ขายไข่เจียวเออ มีกระทะไว้ทำไมมีกระทะไว้ขายไข่เจียว โอ้ย ลูกค้ามาลูกค้ามาเราต้องต้อนรับเขา เราต้องต้อนรับ อะไรอ่ะเอ้ย มาต้องต้อนรับ คนเยอะจัง ต้องต้อนรับ ต้องต้อนรับ โอ้โห ตั้งแต่เดินเลย ทีนี้สู้ประชิดเหรอ นี่ต้องสู้ที่ไกลนี่ ถ้าสู้ไกลๆแบบโอ้ย ประชิดประชิดเพราะว่าเราตีมันไม่ได้ไง สู้ประชิดประชิด นี่ โอเคอย่างนี้นะ โอ้ยขอไปนิดเดียวไม่ได้หรอ เฮ้ยเอาอะไร มามามา อะไรเนี่ย โอ้ย นี่กัปตัน อ่า มีเพื่อนเพื่อนเป็น มันเนี่ยผู้หญิงด้วยเนี่ยเออ เดี๋ยวกัปตันทำไมกัปตันกัปตันเป็นผู้หญิงอะ กัปตันเป็นตุ๊ดเหรอ ช่างมันเถอะ เราไม่ต้องมาสนใจกัปตันเขา กัปตันเขาจะถูกอันทอนยึดไปช่างมันดีมันยึดยึดไปเถอะ โอเค นาตาชาได้โปรดคุณคิดถึงแต่ว่าฉันไม่ปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้เอาดิปล่อยไม่ให้เกิดเลย อะไรเนี่ย เรื่อง what the นี่เรื่องอะไรอ่ะ อ๋อชิวมีเอวข้างหลังชิวแน่ๆชิวชิวมั้ง ห้องทดลอง เจออัลทอน จอห์นซีน่า โอ้โห ต่อยเตะครั้งเดียว เฮ้ยอะไรเนี่ย ผู้หญิงทั้งคนนะเฮ้ยโอ้ จะเอาเหรอ ต้องรอต่อไป โอเค โอ้ยแย่ นอนซ่อนหน้าก็ตาย ไปนู่นไปเฮ้ยมันบ้าแล้วแหละ แล้วเปล่าเราจะทำภารกิจสำเร็จ เข้าใจไหมเจ้าหน้าที่ นั่นเหรอ นอนซ่อนหน้า ไปนู่นไป มาหมดนู่นเหรอ ร้อนอ่ะ หมา ครับนี่ นี่มองซ่อนทางไม่ได้นะ จะเป็นเอาทางโง่ๆนะ อ้าว นี่มันนี่มัน นี่มันเพื่อนไม่เหรอ อ้าวเออมันนี่นี่หว่า เออ ไม่อยากแล้ว ฉัน เวลาแล้วไอรอนแมนเป็นไง ลองฉันดูไหมไม่ใช่แค่คนที่ขายไข่เจียวคนนั้นทุกวันนะไม่ได้เหรอ หมาหรือว่าใช่ ทำร้ายคนขายข้าวครับ แกมาจับไม่ได้ ทำร้ายแฟนตัวเอง แฟนตัวเอง ภารกิจสำเร็จ นอ โหดอะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ปาไปสี่นาทีนะครับ ก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เอ้ย เดี๋ยวนะ เห็นอะไรแปลกๆนะ โอ้พระเจ้าไม่นะ